Cook วงในวันนี้เราแอบมาขอเคล็ดลับเมนูเด็ดจากร้าน Flann O'Brien's Irish Pub ค่ะ ซึ่งเมนู signature ของเขาก็คือเมนูขาแกะตุ๋นเราไปดูกันว่าเชฟเขามีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับการทำยังไงบ้างค่ะ วันนี้เราจะมาขอเคล็ดลับการทำเมนู
Brine lamb shank ครับ
จากเชฟนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเชฟเขามีเคล็ดลับการทำยังไงบ้าง ส่วนผสมประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเชฟ
มีไวน์แดงโรสแมรี่ครับน้ำมัน olive oil เกลือพริกไทยขั้นตอนแรกจะเป็นการหมัก
อันนี้เชฟเลือกขาแกะยังไงบ้างคะ
ขาหน้าครับ
ทำไมต้องเลือกเป็นขาหน้า
ขาหน้าก็คือแบบมันเป็นพวกเอ็นกล้ามเนื้อจะน้อยกว่าเวลาเรามาทำมันก็จะช่วยให้ไม่เหนียวมากอันนี้หมักทิ้งไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
พอเราหมักขาแกะเนี่ยครบ สี่สิบห้า นาทีเราจะเอาไป sear เพื่อให้เกิดสีน้ำตาล
ครับผม
แล้วก็มีกลิ่นที่หอมยิ่งขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นน้ำซอสที่เหลือจากตัวหมักเนี่ยค่ะเราเอาไปทำอะไรต่อคะเชฟ
เราก็จะใส่ถุงไปซูวีกับขาแกะด้วย
เพื่อทำให้น้ำซอสเนี่ยซึมซับเข้าไปในเนื้อขาแกะเพิ่มเติมยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยเอาใส่เครื่องซูวีที่อุณหภูมิ
ครับผม
เจ็ดสิบแปด องศา ยี่สิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่เราซูวีครบ ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็จะพักเขาให้เย็นแล้วก็เอาเก็บเข้า frozen ได้เลยค่ะ พอเวลาที่เราจะเอามาใช้เราก็มาละลายน้ำแข็งแล้วก็เอาไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลย เวลาที่เราจะเสิร์ฟเราจะเอาแครอท asparagus แล้วก็เห็ดแชมปิญองที่ลวกเสร็จแล้วเอามา sear ในกระทะ ตามด้วยตัวกระเทียมจีน grill ให้มีสีที่เข้มยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นพักเอาไว้ แล้วเราก็จะมาเตรียมมันบดเราก็จะเอาตัวมันฝรั่งบดมาผสมกับวิปปิ้งครีมเกลือแล้วก็เนยจืดคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็พักเอาไว้ ทีนี้เวลาเราจะเสิร์ฟเราก็จะเอาขาแกะตุ๋นเนี่ยมาอุ่นในกระทะ แล้วก็เติมซอสเกวี่ลงไป ซึ่งเราสามารถเลือกสูตรเฉพาะของที่ร้านเราเอามา adapt กับตัวเมนูนี้ได้เลย แล้วก็เอามาจัดเสิร์ฟลงในกระทะร้อนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขาแกะตุ๋นจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบที่เอามาใช้ทำเนี่ยไม่ได้เยอะเลย เพียงแต่ว่าเราต้องพิถีพิถันในขั้นตอนของการปรุงแล้วก็ใช้เวลานิดนึงค่ะสำหรับใครที่ลองเอาเมนูนี้ไปทำแล้วเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอย่าลืมเอามาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัว mashed potato เราเคยให้คลิปเอาไว้แล้วใครที่อยากได้สูตรก็อย่าลืมไปย้อนดู Cook วงใน อี พี ก่อนๆนะคะ